หมดจริงๆ แล้วลูกเดี๋ยววันเสาร์ที่หน้าจะพยายามจะไม่ให้หมดนะ คือพี่ญาก็รู้สึกว่าอยากขอโทษคนที่ไม่ได้กินนะ จริง ๆ แล้วเราทำเต็มที่แล้ว แต่มันทำไม่ทันจริงๆคนมันมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าพี่ญาเอาใหม่พี่ญาจะซื้อหม้อหุงข้าวมา10ใบเลย
<laughs>
แล้วจะหุงให้ดูเลยหุงทีละ10ใบเลยนะ
อัน หมดแล้วนะครับวันนี้
เคลียร์เลยนะมากินข้าวก่อน
บ่ายสอง
แล้วมาเคลียร์ข้าวมันไก่เก็บเลย ไอ้ข้าวมันไก่ยังมีอีกสองถาดมายืนรอเลยจ้ะประมาณสัก10คนพอก่อน10คน10คน ไปยืนรอก่อนไป10คนได้ มันเหลืออีก2ถาดอีก2หม้อข้าว10คนกำลังไปเอาข้าวอยู่มา กินข้าวก่อนเร็วไอ้แก้วมาสับไก่ แก้วสับไก่รอ เอาไก่ทอดคืนมา
ไก่ทอดคืนมา
ได้รอแป๊บ เอาจดไว้ก่อนจดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
บอกเอา
แก้วเบียร์พื้นที่หน่อยดิโอ้โหอะไร ใครติดใจไอ้น้ำจิ้มก็มาซื้อเป็นขวดไปได้นะ5 บาท
วุ่นเลย
5 บาทเอง
นี่มันเกินไหม10 จานน่าจะไม่ใช่น่าจะเยอะกว่า10 จาน หนึ่งจานกับน้ำจิ้มหนึ่งขวด
ไปด้าไป
ขวดด้วยเหรอ 45 5 ต่อ 5 บาท อ่า
พี่กี่จาน
จานแล้วก็หนึ่งห่อ
หนึ่งจานหนึ่งห่อ ใส่จานจานใส่จานหรือใส่ห่อคะ ครบแล้วครบแล้ว
เนี่ยครบแล้วครบแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า
ห่อ อันนี้ท นี่ไข่ไก่ทอดด้วยกันป่ะ สั่งเลย แล้วได้ของยัง เนี่ยครับสองอันนี้ เอาแยกทอด อันนี้ทอดหนึ่งต้มหนึ่งแล้วใส่ห่อสั่งทีเดียวที่เกียจ โยนใส่ อันนี้เอาอะไรมา แป้งเองใส่ของซื้อของ
ใส่จานบอกนะคะ
เดี๋ยวพี่ ขอเดินตามกันไป
น้ำต้มไก่ ไม่กระทะ
ยังค่ะ นี่ไงพี่ยังถุง
ไปเก็บจาน เก็บจาน
โรบินสันคนเยอะ
ชอบดูปลาช่อน บาทค่ะ นี่ไง ปลากายอันนี้เป็นปลาช่อนสองปลากายสองค่ะ อันนี้ไว้ใส่บาตรทำบุญเช้าได้ไม่เสียนะคะ จ้า ว่าอะไร
จะหมดแล้วนะครับข้าวมันไก่จะหมดแล้ว อ้าวเต้าหู้นี่หมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ นี่ข้าวเหนียว
พี่เอกพอมาเจอปุ๊บมา บายไม่เจอกันก็เอาไปหมอใหม่ ยิงกันหมดเลยแต่ถ้าพี่เอกมาน่ะ ผมจะช่วยเต็มที่มาคู่ก็ได้
แล้วสรุปไปไหมพี่เอกไปไหม
รอเมษาเนี่ย
อร่อยนะคะ ถ้าติดใจก็เดี๋ยวไปซื้อส่งแพ็คไปได้
แต่วันนั้นน่ะ แต่
ใส่หม้อ
นี่ครับร้านนี้โอ้โหอร่อยมากครับร้านนี้ ทำไม่ทันลูกค้าเลยนะครับตั้งแต่เช้าแล้ว ขายดีเลยอะวันเนี้ย
วันนี้ใครดีโชคดีมากค่ะโช้คดีมาก
โอ ไม่มีวางเลยอะมาหมดทำเสร็จหมดโอ้
ค่ะ ก็มีไปออเดอร์ที่สั่งไว้
มีออเดอร์อีก
มีออเดอร์ค่ะแล้วก็
โอ้
คือไส้คำนวณมาแค่พอหมดนะคะ
อ๋อ
มาแค่เพราะว่าวันจันทร์เราหยุด1
นี่
วันนะคะ
ทำนี่ทำ ทำกันสดๆนะครับอบกันสดๆนะครับนี่ อร่อยจริงครับFC ท่านใดมาอย่าลืมแวะมานะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับนี่ตั้งแต่เช้าผมเห็นวางแล้วก็เงียบเลย เงียบนี่คือไม่มีวางขึ้นมาเลยนะเพราะว่าลูกค้าจะมาสั่ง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  เลยจะไม่ค่อยมีวางเลยนะครับนี่ครับ